สวัสดีค่ะนักเรียนเราเรียนรู้กันไปแล้วในเรื่องของ ลำดับนะคะ ทีเนี้ยลำดับมันจะมี อีกรูปแบบหนึ่งก็คืออันนั้นเป็นรูปทั่วๆไปของลำดับนะคะที่เราเรียนมา คราวนี้เรามาดูลำดับในรูปแบบที่เจาะลึก เราจะเจาะลึกกันแค่สองรูปแบบนะคะ ก็คือลำดับเลขคณิตกับลำดับเรขาคณิตเท่านั้นนะคะสำหรับที่เราเรียนเราจะเรียนแค่สองรูปแบบนี้ คือลำดับเลขคณิตและลำดับเรขาคณิตเท่านั้นนะจ๊ะ โดยที่คลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงเรื่องของลำดับเลขคณิต มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เพราะว่าลำดับเลขคณิตเป็นรูปแบบของลำดับที่มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงครั้งละเท่าๆกันด้วยวิธีการบวกหรือวิธีการลบนะคะ ด้วยวิธีการบวกหรือวิธีการลบเท่านั้นนะคะ ลำดับเลขคณิตเขาจะมีเอกลักษณ์ตรงที่ถ้านักเรียนเอาตัวหลัง เป็นตัวตั้งลบด้วยตัวหน้ามันจะมีค่าเท่ากันทุกๆคู่เลย ไม่ว่านักเรียนจะจับคู่ไหนที่มันอยู่ติดกันนะคะ แล้วเอาตัวหลังตั้งลบด้วยตัวหน้าจะเท่ากันทุกคู่เลย นี่คือเอกลักษณ์ของลำดับเลขคณิต และผลลบนั้นนะที่ได้มาเขาเรียกว่าผลต่างร่วมนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็จะเรียกว่าผลต่างร่วมใช้ตัวย่อด้วยตัว D เล็กนะคะ ซึ่งเรื่องราวของเขาเป็นยังไง ลักษณะของเขาเป็นยังไง ที่มาที่ไปของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวไปเรียนรู้กันในคลิปนี้เลย เชิญเลยจ้า อ่าและเรื่องที่เราจะเรียนร่วมกันต่อไปนี้นะคะ เป็นเรื่องของลำดับเลขคณิตนะคะ เป็นหนึ่งในลำดับที่นักเรียนชั้นม ห้า จะต้องรู้จักนะคะ ลำดับเลขคณิตเขามีเอกลักษณ์ของตัวของเขาเองไม่ได้ยุ่งยากอะไร นั่นก็คือว่า พจน์ทุกพจน์ของเขาอ่ะเมื่อจับคู่กันแล้วอ่ะเอาตัวเอาตัวหลังตั้งลบด้วยตัวหน้าจะมีค่าเท่ากันเสมอนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นลำดับเลขคณิตก็คือ ลำดับ เลขคณิต คือ คือ ลำดับที่มี คือลำดับ ที่มี ผลต่าง ของอ้อผลต่างของ พจน์หลัง ของพจน์หลัง ของพจน์หลัง ลบด้วย ลบด้วยพจน์หน้า ลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกัน ที่อยู่ติดกัน มีค่า มีค่าเท่ากัน มีค่าเท่ากันเสมอ นะคะ อ่ะลำดับเลขคณิตคือลำดับที่มีผลต่างของพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกันมีค่าเท่ากันเสมอ เรียก ผลต่างนั้นว่า ผลต่างร่วม เรียกผลต่างนั้นว่าผลต่างร่วมเขียนด้วยตัวย่อ D เล็กนะคะ D dog ตัวเล็กนะคะอ่ะ มาดูตัวอย่าง อ่ะมาดูตัวอย่าง อ่ะมาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างของลำดับเลขคณิตก็อย่างเช่น สาม เจ็ด โอ้ย อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะอันนี้อันนี้นี่ตัวอย่างที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งนะคะสาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า อ่ะ อย่างเช่นอันนี้นักเรียนจะเห็นว่าพอเราเอาเจ็ด ลบด้วยสามก็คือตัวหลังตั้งลบด้วยตัวหน้าจะได้เท่ากับสี่ พอเราเอาสิบห้าตั้งลบด้วยสิบเอ็ดก็จะได้ค่าเท่ากับสี่เราเอาสิบเก้าตั้งลบด้วยสิบห้าก็มีค่าเท่ากับสี่เราเอาสิบเอ็ดตั้งลบด้วยเจ็ดก็มีค่าเท่ากับสี่ นี่นะคะ เราเอา เราเอาตัวหลัง ตัวหลังตั้งนี่ เราเอาตัวหลังตั้ง ลบด้วยตัวหน้า ได้สี่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นตัวหลังตั้งลบด้วยตัวหน้าก็มีค่าเท่ากับสี่อันนี้ก็ตัวหลัง ตัวหลังตั้งใช่ไหมนี่สิบเก้าอยู่ข้างหลังสิบห้าอยู่ข้างหน้าตัวหลังตั้งลบด้วยตัวหน้าเท่ากับสี่คือมันมีค่าไม่ว่าเราจะเอาตัวหลังลบด้วยตัวหน้าที่อยู่ติดกันกี่คู่กี่คู่ มาลบกันมันก็จะมีค่าเท่ากันเสมอซึ่งไอ้ตัวนี้แหละเรียกว่าผลต่างร่วม นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละเรียกว่าผลต่างร่วมนะคะผลต่างร่วมที่เขียนด้วยตัวย่อ D เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า สาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า เป็นลำดับเลขคณิต เป็นลำดับเลขคณิต ที่มี d dog เท่ากับสี่นะคะที่มี d dog เท่ากับสี่หรือผลต่างร่วมเท่ากับสี่นะคะอ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งก็พอเนาะหรืออย่างเช่นเอาอะไรดีอ่ะลบหนึ่งลบหกลบหนึ่งลบหกลบสิบเอ็ดลบสิบหกลบยี่สิบเอ็ดอ่ะมาดูอันนี้นักเรียนต้องตั้งใจดูนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดบอดของนักเรียนก็คือในเรื่องของจำนวนที่เกิดเป็นจำนวนเต็มลบเอาตัวหลังตัวหลังคู่แรกก็คือลบหกใช่ไหมตั้งลบด้วยลบหนึ่งนี่ดูให้ดีนะคะหลังตั้งลบด้วยหน้าหลังตั้งลบด้วยหน้านะคะหลังตั้งลบด้วยหน้าอีกคู่หนึ่งสิอ่าลบสิบเอ็ดหลังหลังคือลบสิบเอ็ดใช่ไหมคะตั้งลบด้วยหน้าหน้าของลบสิบเอ็ดก็คือลบหกนี่นะคะอ่าอีกสักคู่หนึ่งลบสิบหกลบสิบหกลบด้วยหลังหลังคือลบสิบหกลบด้วยหน้าของลบสิบหกก็คือลบสิบเอ็ดนั่นเองนะคะหลังตั้งลบด้วยหน้าหลังตั้งลบด้วยหน้าอ่าลองมาดูลบเจอลบกลายเป็นบวกก็จะได้เป็นลบหกบวกด้วยหนึ่งลบเจอลบกลายเป็นบวกก็จะได้เป็นลบสิบเอ็ดบวกด้วยหกลบลบเป็นบวกก็จะได้เป็นลบสิบหกบวกด้วยสิบเอ็ดอ่ะอันนี้คือสิ่งที่คุณครูพูดประจำเลยก็คือให้ดูเครื่องหมายที่อยู่ข้างหน้าตัวเลขนะคะว่าเหมือนหรือต่างกันถ้าเครื่องหมายต่างกันเอาเลขมากตั้งลบด้วยเลขน้อยหกลบหนึ่งได้ห้าใช่ไหมตอบเครื่องหมายตามเลขที่มากเป็นลบนะคะสิบเอ็ดอ่ะเครื่องหมายต่างกันเอาเลขมากตั้งลบเลขน้อยสิบเอ็ดลบหกได้ห้าตอบเครื่องหมายตามเลขที่มากเป็นลบเครื่องหมายข้างหน้าต่างกันเอาเลขมากตั้งลบเลขน้อยสิบหกลบสิบเอ็ดก็ได้ห้าตอบเครื่องหมายตามเลขที่มากเป็นลบเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวหลังตัวหลังตั้งลบด้วยตัวหน้าตัวหลังตั้งลบด้วยตัวหน้าตัวหลังตั้งลบด้วยตัวหน้ามีค่าเท่ากันเสมอแบบนี้ก็เป็นลำดับเลขคณิตที่มีอ้าวครูเขียนอย่างนี้เลยนะเป็นลำดับเลขคณิตอ่าเป็นลำดับเลขคณิตที่มีผลต่างร่วมเท่ากับลบห้านะคะที่มีผลต่างร่วมเท่ากับลบห้าอันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจสอบว่าเป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่แบบง่ายๆนะคะไม่ได้ยากเลยอ่ะทีนี้ ลำดับเลขคณิตนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง เราลองมาดูว่าคุณสมบัติพิเศษของเขาเนี่ยมันคืออะไร เรามาพิจารณาเอา ลำดับ หนึ่ง แปด สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า อ่ะ เรามาลองพิจารณาลำดับนี้ พิจารณา หนึ่ง แปด สิบห้า ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบเก้า เราลองพิจารณาลำดับเลขคณิตตัวนี้ดูนะคะ อืม เราลองพิจารณาลำดับเลขคณิตชุดนี้ดูนะคะ จะเห็นว่า อ่ะ อันนี้ปุ๊บ เราจะเห็นว่า จะเห็นว่า d dog เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เอาหลังลบหน้า เขาบอกว่าเป็นลำดับเลขคณิตแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลังลบหน้า แปด ลบหนึ่ง ได้เจ็ด สิบห้า ลบแปด ก็ได้เจ็ด ยี่สิบสอง ลบสิบห้า ก็ได้เจ็ด เพราะฉะนั้นเป็นลำดับเลขคณิตที่มี d dog เท่ากับ เจ็ด นะคะ นี่ จะเห็นว่ามี d dog เท่ากับ เจ็ด แล้ว d dog เท่ากับ เจ็ด แล้วเราจะได้ด้วยว่า และเราจะได้ด้วยว่า และ และ เอ หนึ่ง ของเราเนี่ยนี่ เท่ากับ หนึ่ง นะคะ และ เอ หนึ่ง ของเราเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง จะเห็นว่า อ้าว จะเห็นว่า จะเห็นว่า เอ สอง ของเราเนี่ย มันเท่ากับ แปด ใช่ไหม ซึ่ง แปด เนี่ยมันเกิดจากการเอา หนึ่ง มาบวกด้วย เจ็ด แปด เนี่ยมันเกิดจากการเอา หนึ่ง มาบวกด้วย เจ็ด ซึ่งเลขหนึ่งนี้ เลขหนึ่งตัวนี้ก็คืออะไรนั่นเอง เอ หนึ่ง นั่นเอง และเลขเจ็ดตัวนี้ก็คือค่าของอะไรนั่นเอง ค่าของ d อืม จะเห็นว่า เอ สอง เกิดจากการเอา เอ หนึ่ง มาบวกด้วย d อ่ะ เอ สาม มาดูที่ เอ สาม บ้าง เอ สาม เท่ากับ สิบห้า นะคะ เอ สาม เท่ากับ สิบห้า สิบห้า เนี่ย มันก็เกิดจากการเอา แปด นะคะ มาบวกด้วย เจ็ด ซึ่งเราจะเห็นว่า แปด นะ เลข แปด ของเราเนี่ย นี่นี่นี่เลข แปด มาจากนี่ เลข แปด ก็คือ เอ สอง นะคะ มาบวกด้วยเลข เจ็ด ก็เหมือนกันเลยนี่ เลข เจ็ด ก็คือค่า d นะคะ ไหมอ่ะ มาดูอีกสักอันหนึ่ง เอ สี่ เอ สี่ ของเราเท่าไหร่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เนี่ย มันก็เกิดจากการเอา สิบห้า มาบวกด้วย เจ็ด นะคะ เกิดจากการเอา สิบห้า มาบวกด้วย เจ็ด ซึ่ง สิบห้า นี่ไงคะ สิบห้า ก็คือ เอ สาม มาบวกด้วย เจ็ด เจ็ด ก็นี่ไงคะ ก็คือค่า d เนาะ สิบห้า มาบวกด้วย เจ็ด เจ็ด ก็คือค่า d นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นเราดูแค่จากตรงนี้ เราดูแค่จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่า เอ สอง เนี่ยมันเกิดจากการเอา เอ หนึ่ง มาบวกด้วย d เอ สาม เกิดจากการเอา เอ สอง มาบวกด้วย d เอ สี่ เกิดจากการเอา เอ สาม มาบวกด้วย d เอ เอ็น เพราะฉะนั้นมันก็เลยบอกได้ว่า ถ้าเราจะหาพจน์ใดก็ตาม ให้เอาพจน์ก่อนหน้าบวกด้วยผลต่างร่วม อ่ะครูสรุปว่าแบบนี้ จะหาพจน์ใดก็ตามใช่ไหม อย่างเช่นถ้าเราจะหาพจน์ที่สาม ก็ให้เอาพจน์ก่อนหน้าคือพจน์ที่สอง ให้เอาพจน์ก่อนหน้า อ่าให้เอาพจน์ก่อนหน้า มาบวกด้วย ผลต่างร่วม นี่ นี่ถ้าจะหาพจน์ที่สี่ถ้าจะหาพจน์ที่สี่ ก็ให้เอาพจน์ที่สามมาบวกด้วยผลต่างร่วมถ้าจะหาพจน์ที่แปดก็ให้เอาพจน์ที่เจ็ดมาหาผลต่างร่วมดังนั้นมันก็จะเขียนได้ว่าถ้าครูต้องการหาพจน์ที่ n นะคะถ้าครูต้องการหาพจน์ที่ n ครูก็ต้องเอาพจน์ก่อนหน้า n พจน์ก่อนหน้า n ถ้า n เป็นเก้าถ้า n เป็นเก้าก่อนหน้า n เป็นแปดใช่ไหม เก้าทำไงได้แปดลบออกหนึ่งใช่ไหมคะเพราะงั้นก็ต้องเอาพจน์ก่อนหน้าก็คือพจน์ที่ n ลบหนึ่งบวกด้วย d นะคะบวกด้วย d นะคะอืม นี่ นี่ก็คือรูปลักษณ์ของเขารูปลักษณ์ลักษณะของเขานะคะซึ่ง ถ้าเรามองให้มันลึกๆลงไปอีกจะเห็นแบบนี้ว่า อ่าถ้าเรามองให้มันลึกๆลงไปอีกมาดูนะคะ เอ สอง เมื่อตะกี้นี้จากจากตรงนี้ลงมานะ ลงมานะคะ มาดูว่าเราจะเห็นว่า เอ สอง เนี่ย เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย d อันนี้นะคะยกลงมานะคะ เอ สาม เท่ากับ เอ สอง บวกด้วย d เอ สี่ เท่ากับ เอ สาม บวกด้วย d ใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาดูอันนี้นะคะที่เรายกมาเมื่อกี้อันนี้เรารู้แล้วว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง ทีนี้เรามาดูที่ เอ สาม อ่ะทีนี้เรามาดูที่ เอ สาม เอ สาม เนี่ยหนูจะเห็นว่านี่มันมี เอ สอง อยู่ตรงนี้ นี่มันมี เอ สอง อยู่ตรงนี้ซึ่ง คุณครูเขียนข้างหลังนะอันนี้คือ เอ สอง ใช่ไหม เอ สอง เอ สอง ของเราเนี่ยมันก็คือ เอ หนึ่ง บวก d นั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูเอา เอ หนึ่ง บวก d มาแทนที่ เอ สอง ตัวนี้ ก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง บวก d แล้วมาบวกซ้ำด้วย d ตัวนี้ใช่ไหมคะ บวกด้วย อ่ะมันจะเอียงเอียงหน่อยตั้งใจดูนิดนึงนะคะ บวกด้วย d อีกตัวหนึ่ง มันก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง บวกด้วย d บวก d เป็น สอง ดี นะคะ นี่ เอ สาม ได้พจน์ใหม่เป็น เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เอ สี่ อ้าว เอ สี่ เอ สี่ ก็เกิดจาก เอ สาม บวกด้วย d ซึ่ง เอ สาม ของหนูเมื่อกี้เป็น เอ สอง บวก d ใช่ไหม อ่า มันก็จะได้เป็น อย่างนี้ก็ได้ เอ สาม ก็เป็น เอ สอง บวก d ใช่ไหมคะ เอ สาม ตัวนี้คือ เอ สอง บวก d นี่เห็นไหม เอ สาม คือ เอ สอง บวกด้วย d แล้วเอาไปบวกซ้ำด้วย d อีก ก็จะได้เท่ากับ เอ สอง บวกด้วย สอง ดี นี่ แต่ว่าพอหนูเอา เอ สอง ตัวนี้มาพิจารณาอีกทีหนึ่ง หรือเราพิจารณาในรูปแบบอีกแบบหนึ่ง หนูก็จะได้ว่า เอ สาม ของหนูเนี่ย ซึ่ง เอ สอง ของหนูเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย sorry sorry แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ เอ สอง บวก d แล้วก็บวกด้วย d ทีเนี้ย เอ สี่ ของเราเนี่ย อ่ะ มาดูอีก เอาตัวนี้ออกมา นะคะ เอาตัวนี้ออกมา เราก็จะได้ว่า เอ สอง บวก สอง ดี เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ เอ สอง เอ สอง มันมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก d ใช่ไหม ก็จะเป็น เอ หนึ่ง บวก d บวกด้วย สอง ดี ก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง บวกด้วย สาม ดี นั่นเองนะคะ แล้ว อ่ะ มาดูอีกสักตัวหนึ่ง เอ ห้า มาดูอีกสักตัวหนึ่ง เอ ห้า นะคะ เอ ห้า เท่ากับ เอ สี่ บวก d ใช่ไหมคะ เอ ห้า เท่ากับ เอ สี่ บวก d ใช่ไหมคะ ซึ่ง เอ สี่ ของหนูเมื่อกี้ถ้าแปลงเป็น เอ สาม ถ้าแปลงเป็น เอ สาม ก็จะได้เป็น เอ สาม บวก d แล้วก็บวกด้วย d ตัวนี้ บวก d ก็จะได้เป็น เอ สาม บวก สอง ดี นะคะ ก็จะได้เป็น เอ สาม บวก สอง ดี อืม แต่ถ้าหนูแปลงมันเป็น เอ สอง ถ้าหนูแปลง ถ้าหนูแปลง เอ สี่ ตัวนั้นอะให้มันเป็น เอ สอง อ่า แปลง เอ สี่ มาเป็น เอ สอง ไปดูซิว่าแปลง เอ สี่ ไปเป็น เอ สอง เอ สี่ จะได้เท่ากับ เอ สอง บวก สอง ดี ใช่ไหม อ่ะ ก็จะได้เป็น เอ สอง บวก สอง ดี แล้วบวกด้วยอีก หนึ่ง ดี นี้ ก็จะได้เป็น เอ สอง บวกด้วย สาม ดี นะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราแปลงมันเป็น เอ หนึ่ง เอ สี่ ตัวนี้แปลงเป็น เอ หนึ่ง เอ สี่ ตัวนี้แปลงเป็น เอ หนึ่ง ก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง บวก สาม ดี ใช่ไหมคะ บวกด้วย สาม ดี และบวกด้วย d นี้อีกตัวหนึ่ง ก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง บวกด้วย สาม ดี บวก หนึ่ง ดี เป็น สี่ ดี อืม นะคะ อันนี้นะ ใน เอ ห้า นะ จะทำให้หนูได้รู้ว่า มันสามารถเชื่อมโยงกันได้ระหว่างพจน์ต่างๆของ ลำดับเลขคณิตนะคะ เห็นไหม เอ ห้า อ่ะ เอ ห้า เราเขียนให้อยู่ในรูปของ เอ สี่ ได้ แล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปของ เอ สาม ก็ได้ เขียนให้อยู่ในรูปของ เอ สอง ก็ได้ และเขียนให้อยู่ในรูปของ เอ หนึ่ง ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นพจน์ต่างๆของเขาเชื่อมโยงหากัน แล้วนักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าเขาเขียน เอ ห้า ในรูปของ เอ สี่ มันจะบวกด้วย หนึ่ง ดี นี่เขียนอันน้อยๆให้ตรงนี้มันจะบวกด้วย หนึ่ง ดี ใช่ไหมคะ พอ เอ ห้า เขียนให้อยู่ในรูปของ เอ สาม มันบวกด้วย สอง ดี เอ ห้า เขียนให้อยู่ในรูปของ เอ สอง มันบวกด้วย สาม ดี เอ ห้า มาเขียนให้อยู่ในรูปของ เอ หนึ่ง ก็บวกด้วย สี่ ดี สิ่งที่หนูสังเกตนะคะ หนูจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ สี่บวกหนึ่ง ก็ได้ ห้า ใช่ไหม สามบวกสอง ก็ได้ ห้า ใช่ไหม เออ อันนี้สองมาบวกกับสามก็ได้ ห้า ใช่ไหม หนึ่งมาบวกกับสี่ก็ได้ ห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า พจน์ต่างๆนะมันเชื่อมโยงหากันได้ โดยการที่ อ่ะ อย่างเช่น พจน์ที่ สามสิบสอง เอ สามสิบสอง มันก็เขียนให้อยู่ในรูป ได้ตั้งแต่ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ อย่างเช่น เอ สามสิบสอง เขียนให้อยู่ในรูปของ เอ สิบ ก็จะได้เป็น เอ สิบ บวกด้วยเท่าไหร่ดี ต้องอันนี้บวกกันได้ห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้มาบวกกับตัวนี้ก็ต้องได้ สามสิบสอง อันนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบสอง ดี หรือเท่ากับถ้าเราเขียนให้อยู่ใน รูปของ ของสองล่ะ เออ ก็ต้องบวกด้วยเท่าไหร่ดี สองบวกด้วย สามสิบ ดี ใช่ไหม หรือถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของ A สี่สิบ ล่ะ เฮ้ย สี่สิบ บวกอะไรได้ สามสิบสอง สี่สิบ บวกไม่ได้นะคะ ต้องลบออกด้วยเท่าไหร่คะ แปด ดี นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพจน์ในแต่ละพจน์นะคะ เขาเชื่อมโยงหากันได้ โดยการที่ เนี่ยตัวห้อยกับตัวที่อยู่ข้างหน้า d กระทำกันแล้วต้องได้เท่ากับ พจน์ตัวเลขระบุพจน์พจน์นั้นนะคะ นี่นะคะ หรืออาจจะเขียนให้อยู่ในรูปของ a ยี่สิบสองสิอ่ะ a ยี่สิบสอง ก็ต้องบวกด้วย สิบ d เขียนให้อยู่ในรูปของ a ห้าสิบสิ a ห้าสิบ ก็ต้องลบออกด้วย สิบแปด d นั่นเองนะคะ เขาเชื่อมโยงหาหากันได้แบบนี้เลย อ่ะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งที่คุณครูอยากให้สังเกต หนูสังเกตนะว่า เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก หนึ่ง ดี เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เอ สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สาม ดี อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก หนึ่ง ดี เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เอ สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สาม ดี เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี เอ สามสิบสอง เท่ากับ อ่ะ เขียน เอ สามสิบสอง ให้อยู่ในรูป เอ หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ทำไมคะ เอ หนึ่ง บวกอะไรได้ สามสิบสอง บวก สามสิบเอ็ด ดี นั่นเองนะคะ ได้ สามสิบสอง ทีนี้สิ่งที่หนูสังเกตหนูจะเห็นว่าพจน์ใดๆก็ตามแต่นะคะ มันจะเริ่มต้นด้วย เอ หนึ่ง ได้ เพราะฉะนั้นพจน์ที่ n เอ เอ็น ก็ต้องเริ่มต้นด้วย เอ หนึ่ง ได้ แต่ เอ เอ็น เนี่ยมันจะบวกด้วยเท่าไหร่ดี เออ มันจะบวกด้วยเท่าไหร่ดี เพราะว่ามาดูนะคะ ดูอีกทีหนึ่งนะ เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ้ย เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก หนึ่ง ดี เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เอ สี่ เท่ากับ เอ สอง บวก เอ้ย เอ หนึ่ง บวก สาม ดี เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี เอ สามสิบสอง เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สามสิบเอ็ด ดี ตรงนี้จะชี้ให้เห็นว่า d ของมันเนี่ย เห็นไหม ไอเนี่ยเป็นสอง พจน์ที่สอง แต่ข้างหน้า d เป็นเลขหนึ่ง พจน์ที่สาม ข้างหน้า d เป็นเลขสอง พจน์ที่สี่ ข้างหน้า d เป็นเลขสาม พจน์ที่ห้า ข้างหน้า d เป็นเลขสี่ พจน์ที่สามสิบเอ็ด ข้างหน้า d เป็นเลขหนึ่ง แปลว่าข้างหน้า d มันจะน้อยกว่า n อยู่หนึ่ง น้อยกว่าอยู่หนึ่ง ก็ต้องเป็น n ลบหนึ่ง นะคะ d เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ พจน์ทั่วไป พจน์ทั่วไป ของลำดับเลขคณิต อืม เพราะฉะนั้นใน ในคลิปนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องรู้ต้องเข้าใจคือ หนึ่ง วิธีการตรวจสอบ นะคะ วิธีการตรวจสอบ สอง พจน์ต่างๆเขาเชื่อมโยงหากันได้ ได้อย่างไร สาม หนูต้องจำพจน์ทั่วไปได้ พจน์ทั่วไปเท่ากับ เอ เอ็น เออ พจน์ทั่วไป เออ จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d นะคะ ที่มาที่ไปคุณครูสอนให้แล้วนะคะ อ่ะ ทบทวนนะ วิธีการตรวจสอบว่าเป็นลำดับเลขคณิตไหม ก็ให้เอาตัวหลังตั้งลบด้วยตัวหน้าที่อยู่ติดกัน ตัวหลังตั้งลบตัวหน้าที่อยู่ติดกัน ถ้ามันเพิ่มขึ้นเท่าเท่ากัน หรือ มีค่าเท่ากันตลอด ก็คือเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ แต่ถ้ามันมีค่าไม่เท่ากัน ก็ไม่ใช่ลำดับเลขคณิตนะ อ่ะ ทีนี้พจน์ต่างๆเขาเชื่อมโยงหากันได้นะคะ โดยการที่ ตัวห้อยมาบวกตัวที่อยู่ข้างหน้า d เนี่ย ตัวห้อยมากระทำกับตัวที่อยู่ข้างหน้า d ตัวห้อยมากระทำกับตัวที่อยู่ข้างหน้า d ต้องได้เท่ากับ ตัวเลขระบุพจน์นะคะ ตัวห้อยมากระทำกับตัวที่อยู่ข้างหน้า d จะต้องได้เท่ากับตัวเลขที่ระบุพจน์นะคะ เขาจะเชื่อมโยงกันแบบนี้ แล้วก็นำไปสู่สูตรที่ว่า เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d อันนี้คือสูตรครอบจักรวาลเลยของลำดับเลขคณิต จริงๆลำดับเลขคณิตมีเนื้อหาแค่นี้เอง ค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของเรื่องราวของลำดับเลขคณิตนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ว่าลำดับเลขคณิตก็คือหลังลบหน้าที่อยู่ติดกัน หลังลบหน้าที่อยู่ติดกัน หลังลบหน้าที่อยู่ติดกันจะเท่ากันตลอดเลย อีกอย่างหนึ่งคือแต่ละพจน์น่ะเขาเชื่อมโยงหากันได้ เปลี่ยนพจน์ที่ ยี่สิบห้า ไปเป็นพจน์ที่ ห้า ได้ เปลี่ยนพจน์ที่ ยี่สิบห้า ไปเป็นพจน์ที่ สามสิบ ได้ เปลี่ยนพจน์ที่ ยี่สิบห้า ไปเป็นพจน์ที่ หนึ่งร้อย ได้ เราเปลี่ยนพจน์ต่างๆของเขาเชื่อมโยงไปหาอีกพจน์หนึ่งได้ โดยการที่ ตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวห้อย สมมติเราเปลี่ยนพจน์ที่ ยี่สิบห้า ไปเป็นพจน์ที่ สามสิบ ใช่ไหมคะ ตัวห้อยก็คือ สามสิบ มากระทำกับ d ให้ได้ ยี่สิบห้า สามสิบ ทำยังไงให้ได้ ยี่สิบห้า บวก บวกเข้าก็ได้ แต่บวกเข้าด้วยจำนวนเต็มลบใช่ไหม หรือลบออกก็ได้ สามสิบ ทำยังไงให้ได้ ยี่สิบห้า ก็ต้องลบออกไป ห้า d ใช่ไหมคะ แล้วก็สูตรครอบจักรวาลเลยของลำดับคณิตศาสตร์ ใช้สูตรเดียวใช้อย่างเดียว ก็คือพจน์ทั่วไป ของลำดับเลขคณิตนะคะ ก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ดูแค่นี้ก็คือจบ นี่คือจบเรื่องลำดับเลขคณิตแล้ว แต่ว่าเรายังต้องฝึกนะคะด้วยโจทย์ต่างๆ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปก็จะมาฝึกโจทย์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับลำดับเลขคณิตกันนะคะ